สวัสดีครับผม Opor Shanakan ครับวันนี้ผมจะมาให้ไอเดียในการเทรดของคุณ1อย่างนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วอยากจะเทรดให้มันได้อย่างยั่งยืนนะครับหรือว่าเป็นมือใหม่แล้วอยากจะทำกำไรอยู่ในตลาดได้ นานๆละกันเนาะโอเคสิ่งนี้ที่คุณต้องมีนะครับก็คือเรื่องของความเชื่อนั่นเอง นะครับมีบางคนถามผมนะฮะโค้ชครับอันนี้มาเทรดนะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์ทำไมต้องมีความเชื่อด้วยนะฮะจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่าความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมีเอาไว้เลยคุณต้องเชื่ออะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้คุณเชื่อเลยนะครับก็คือเชื่อในระบบเทรดของคุณเอง ย้ำนะครับเชื่อในระบบเทรดของคุณเอง ทำไมถึงต้องเชื่อนะครับคุณลองดูทีว่าถ้าเกิดคุณเทรดไปแล้วคุณไม่เชื่อว่ามันจะชนะคุณจะอยากเทรดต่อไปไหมครับ เทรดไปก็แพ้เทรดไปก็แพ้นะครับคุณจะเชื่อไหม มันก็ไม่อยากจะเทรดต่อนะครับมันก็ไม่น่าที่จะเชื่อต่อไป นะฮะก็ การเทรดนะครับไม่ว่าคุณจะไปเรียนมาจากที่ไหนนะครับต่อให้คุณจะมี indicator ที่ดีมากๆมีระบบเทรดที่มันดีมากๆขนาดไหนนะครับมันไม่มีวันที่มันจะชนะไปทุกๆวันโอเคปะมันจะมีวันที่คุณแพ้ครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเทรดแพ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็คือความเชื่อของคุณมันจะค่อยๆตกจิตใจมันจะเริ่มจิตตกจิตตกไปเรื่อยๆนะครับมันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำถูกต้องหรือเปล่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะได้ไหมฉันจะทำเงินจากตรงนี้ได้ไหมฉันจะเงินหมดไหมนะครับมันจะมีปัญหามันจะมีคำถามต่างๆเต็มหัวเราไปหมดเลยถ้าความเชื่อของคุณตกลงไปเรื่อยๆตกลงไปเรื่อยๆสุดท้ายนะครับ คุณก็จะยอมแพ้มันและก็จะไม่ได้อะไรจากตลาดนี้ไปเลยอันนี้คืออยู่ในเงื่อนไขที่ว่ามีระบบเทรดเรียบร้อยแล้วนะแต่ไม่ทำตามระบบเพราะว่าไปโดนรอบที่แพ้แล้วใจมันฝ่อนะครับอันนี้ในเคสนี้นะบางคนบอกผมว่าโอ้โหโค้ชครับ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องระบบเลยระบบกูยังไม่มีเลยจะเอาอะไรไปเชื่อนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีระบบก็ไปเรียนซะไปหาระบบเทรดที่คุณชอบนะครับแล้วฝึกฝนมันและที่สำคัญครับคุณต้องเชื่อระบบให้ได้ก่อนว่าระบบตรงนี้ที่คุณเทรดตามอยู่เนี่ยเทรดตามหลักคิดหลักวิเคราะห์ของกลยุทธ์ตรงนี้มันจะทำให้สุดท้ายปลายทางของคุณคือกำไรมากกว่าขาดทุนคุณต้องเชื่อสิ่งนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเกิดคุณเชื่อมันไม่ได้ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณจะกำไรมากกว่าขาดทุนบอกเลยว่าเทรดยังไงก็แพ้นะครับเลิกเทรดไปเลยดีกว่าจริงป่ะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเทรดนะครับคือทำยังไงล่ะให้เรามีความเชื่อกับมันมากพอทำยังไงล่ะให้เรามีความเชื่อที่แข็งแรงพอนะครับวิธีการของผมนั้นง่ายมากๆเลยนะครับไปฝึกกันนะวิธีการเพิ่มความเชื่อของคุณให้แข็งแรงพอต่อระบบเทรดนะครับก็คือ ไปฝึกในจำนวนเงินจริงแต่ว่าเป็นจำนวนเงินน้อยๆก่อนนะครับหลักของมันก็คือว่าการเทรดเนี่ยถ้าเกิดว่ารอบเทรดของคุณถึงและคุณมีเงินถึงคุณชนะแน่นอน นะครับลองสังเกตดูเวลาที่คุณเทรด demo เนี่ยทำไมคุณชนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนวนเงินของคุณนะครับมีไม่จำกัดใช่ป่ะอันนี้คือเงินถึงรอบถึงเงินถึงคุณชนะแน่นอน การเทรดเงินจริงก็เหมือนกันครับที่หลายๆคนแพ้เพราะว่า ลงเงินเยอะเกินสิ่งที่คุณมีนะครับคือโบรกเกอร์ให้เลเวลเลตมาเยอะคุณเล่นคุณแพ้4ครั้ง5ครั้งแล้วคุณรู้สึกใจฝ่อเพราะว่ามันแพ้ได้อีกไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าคุณลงเงินเยอะกว่าความจำเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจำเป็นมากๆนะครับในเรื่องของการบริหารเงินด้วยอ่ะผมอยากให้คุณนะครับไปลงเงินเท่าที่คุณจะสามารถเสียได้ทั้งกองนะครับแล้วก็สามารถที่จะเสียได้30วันต่อเนื่องโดยไม่ชนะเลยเราไปฝึกดูนะครับถ้าวันนี้คุณมีเงินอยู่ประมาณ100เหรียญนะครับคุณหาร30เลยก็คือเล่นความเสี่ยงเสียรอบละ3เหรียญลองไปทำแบบนี้ดูครับและพิสูจน์ในระบบเทรดที่คุณเทรดอยู่นะครับว่าสิ่งที่คุณเทรดอยู่เนี่ยคุณจะแพ้30วันต่อเนื่องกันหรือเปล่าโดยไม่ชนะเลย นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็มาบอกผมด้วยนะครับผมจะได้แทงสวนนะครับคุณเล่นอะไรผมจะแทงสวนให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็น indicator ที่ดีมากๆนะครับในการเทรดตรงข้ามเนาะมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่คุณจะเทรดเสีย30วันต่อเนื่องโดยไม่ชนะเลยแต่สิ่งที่คุณแพ้คุณเสียคุณล้างพอร์ตนะครับมันมาแค่กรณีเดียวคือคุณไม่รู้จักแพ้ นะครับคุณไม่ยอมแพ้ในรอบที่มันควรจะต้องแพ้ก็คือรอบที่มันต้อง stop loss ไม่ stop loss ครับเลือก stop loss หนีหรืออยากเอาชนะมากเกินไปจนทำให้คุณอัดหนักทุ่มทั้งหมดที่มีในการเทรดแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับคือปัญหาที่ทำให้คุณเทรดเสียและถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นนั่นหมายความว่าคุณมีปัญหาเรื่องการควบคุมตัวเอง คุณมีปัญหาเรื่องการทำตามแผนโอเคป่ะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเชื่อในแผนการและทำตามแผนให้ได้ลองพิสูจน์ตัวเองดูนะครับพิสูจน์ดูเลยว่าคุณทำตามแผนได้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณทำตามแผนคุณจะแพ้30วันต่อเนื่องกันไหมลองดูนะครับแล้วมาบอกผมด้วยโอเคเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จขอให้ทุกคนสามารถที่จะทำตามแผนเทรดของตัวเองได้และขอให้สามารถเทรดและมีกำไรได้อย่างยั่งยืนนะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ